ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ชัชสมุนไพรก็มี สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ บางท่านอาจจะรู้จักแล้วนะครับ อันนี้หญ้ามิ้นนะครับ หญ้ามิ้นมิ้นหมายถึงความเย็นนะครับ ความเย็น อันนี้ให้ดู เต็มต้นกันไปเลยนะครับ การขยายพันธุ์ แยกได้ง่ายครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ การขยายพันธุ์ก็ ขยายพันธุ์คล้ายๆกับ สะระแหน่นะครับ สะระแหน่ตระกูลเดียวกับสะระแหน่นะครับ สะระแหน่ที่ว่ากินกับลาบนะครับ อันนี้ใครมี อาการแบบท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องนะครับ หรือหายใจไม่ออก ให้เด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดเคี้ยวได้เลยนะครับเคี้ยวสดได้เลย เขาจะไประบายใน ช่วงท้องนะครับ ระบาย ได้ดีเลยครับ เขาจะเป็น ตระกูลเดียวสะระแหน่แต่ว่ารสชาติผิดกันนะครับ สะระแหน่เรา จะมีรสชาติเผ็ดนะครับ เผ็ดฉุนแต่ ตัวนี้มีแต่รสเย็นนะครับ มีแต่รสเย็น คลิปที่แล้วผมทำคลิปหญ้าหวานให้ดูนะครับอันนี้หญ้าหวานนะครับ อันนี้หญ้าหวาน แต่วันนี้ผมจะมาบอกสูตรนะครับเก็บความรู้ดีๆ ก็ใช้หญ้าหวานนะครับ ประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าตากแห้งแล้วประมาณแค่นี้นะครับ กับมิ้นนะครับกับต้นมิ้นก็ใช้1ช่อ ตอนนี้กำลังออกดอกครับ1ช่อตากแดดให้แห้งนะครับมาชงเป็นน้ำชานะครับ ไม่ใช่ต้มนะครับ ใช้เป็นชงเป็นน้ำชาแต่เราต้องตากให้แห้งนะครับ เช้ามาสมองเราจะปลอดโปร่งนะครับ หญ้ามิ้นของเรา ท่านที่มีอายุที่สูงแล้วนะครับ ควรดื่มนะครับชงเป็นน้ำชาก็ได้นะครับชงเป็นน้ำชาแต่ถ้าต้ม เป็นใช้ให้เป็นสดนะครับ ปริมาณที่เท่ากัน อย่างที่บอกขั้นต้นนะครับ การขยายพันธุ์ก็ขยายได้ง่ายนะครับ เขาจะทิ้งหลดแบบ สะระแหน่มากเลยนะครับ การทิ้งหลด อันนี้หลดเขานะครับการเกิดใหม่ เขาจะเลื้อยไปตามดินนะครับถ้าปลูกพื้นก็ดีมากเลยครับขยายพันธุ์ได้ไว บำรุงหัวใจด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมแยกได้นะครับแยกสายพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ เพาะพันธุ์ใหม่ เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หญ้ามิ้นนี่ก็ หายากนะครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับผมไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อนให้มา เดี๋ยวผมจะทำการขยายพันธุ์ โอเคครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับ ที่สำคัญก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผมชัชสมุนไพรครับผม